สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ วันนี้อยู่บ้านตัดหญ้าเก็บของ นี่เด้อค่ะ คุณยายอ้อยค่ะ ป้าคือไปปลูกบ้านปลูกไว้ทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านเด้อค่ะ ถั่วลันเตาเฮียนเฮา ผักสวนครัวรั้วกินได้ หน้าบ้านก็ปลูกหลังบ้านก็ปลูก แต่ก็เริ่มสิเปิดแล้ว เริ่มสิเบี้ยแล้ว เป็นคนรักง่ายนายเร็วพวนกระเทียมโทน ยายตาสิมาหักกระเทียมโทนค่ะ สิมาเด็ดกระเทียมโทน มื้ออื่นเสียนนะเฮ็ดน้ำพริกนรกแล้วมื้ออื่นเสียนโอ้ย สิไปลงทาน สิเก็บผักไปให้อัน โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ ถอนเอาเลยค่ะ เพราะว่าที่แห้งหลาย เอ้า อันใดหัวยังก็ขึ้น อันใดหัวบ่ยังก็บ่ได้ขึ้นละ ต้นน้อยหลายหลายมันที่ ถอนไปให้ละปอกกินใครปอกกินมัน คนน้อยเล่น พอพากินข้าวทางนอกเด้ อึบ มีสุแนวค่ะอยู่สวน ผักกูดกระเบี้ยแล้ว วันนี้กำลังสิเบี้ยกระเทียม เลยสิเริ่มบ่ให้อันนี้แล้ว เริ่มบ่ให้โลนแล้ว เพราะว่าที่แห้ง เริ่มสิบ่ให้เม็ดแก่แล้ว ต้องถอนออกแล้ว ที่หลายก็ต้นบ่ใหญ่ วันนี้สิสะขี้ดินออกสิอันสิงัดอัน อิหยังก็ล่ะล้างไม้นี่ออกมันผุแล้วค่ะ งัดแล้วก็สะขี้ดิน เอาไปไว้ข้างคันหัวให้มันขึ้นอยู่คันหัวเลยป่ะนี่ มันนี่จังแม่นสวนครัวรั้วกินได้อีหลี พื้นที่ตรงนี้จะทำ อันเฮียนกระจกน้อย เป็นไงว่าเอาเฮียนกระจกน้อยมันลง สั่น โอ้ยก้มแฮงก็บ่ได้ แอวเป็น นี่นี่ คันมันห่างกันมันก็สิ ต้นใหญ่แบบนี้ ต้นใหญ่มันก็ อาทิตย์หน้าแดดดีไปซ่อนกุ้ง ซั่นอาภาวะ ถอนปานถอนก้าล่ะค่ะโอ้ตาย ขึ้นแก้มกันอยู่กับหญ้า สิสะเอาอันนี้ออกนี่มันมานำมันต้นผักกูด อีหยังก็ล่ะ อัน นี่ไหม แพร่ให้แพร่หึน ผักซีล้อมผักซีแลมนี่ขิวๆซะละ บ่ได้เจตนาปลูกเด้อค่ะ มันขิว มันมานำมันนี่ มันมานำมัน อิหยังก็ล่ะมันมานำผักกูด เฮาถอนมามันก็มานำพอมันอยู่นำกัน นี่ขึ้นแก้มกับอันนี้ มื้อนี้ กระเทียมป่าเฮา ในเต้นมากะ มาขึ้นอยู่นำกัน กระเทียมป่านี่ก็สิสะเข้าข้างหัวคือกันค่ะ อืม อืม ต้นนี้มาใส่มาเห็ดเกลียวเดียวอยู่นะ ต้นจังสิลำใหญ่ อืม ต้นน้อยต้นอ่อนเลยโอ้ปวดแอว นั่งกันนั่งลงดีๆกัน ไม่ไหว ปวดแอว เป็นอัน บ้านเฮาก็เอิ้นอีหยังก็ล่ะ หมอนรองกระดูกติ เป็นขึ้นเทละบาดว่าถ้าจมของหนักเป็นโรค แบบ เวลายก ยกของบ่ระวังเนาะค่ะนะ ยกของไม่ระวังมันก็เป็น มันหนัก ยกบ่เอาโตยกเอาแอวยก คำว่าเอาแอวยกคือก้มแล้วก็ยกเด้อค่ะนะ ถ้าเอาโตยกก็คือนั่ง นั่งลงแล้วก็ยกขึ้นพร้อมกันก็เฮาลุกเลย อันนั้นคือตัวยกของ หญ้านี่ก็จะได้เอาทิ่มไปนำมาเนี่ย อ่ะอีกอึดใจเดียวหมดแล้ว โอ้ เคยบ่พี่น้องยามปวดแอวคักไปก้มโลกาพออยากฮ้องอยากไห้พู้นเด้อ นี่แหละสาเหตุบ่อยากเฮ็ดคลิป มันมันปวด มันไปก้มก้มเงยเงยบ่ได้รักษาเจ้าของก่อน อาทิตย์หน้าก็สิได้ขายของละ อาทิตย์หน้าขายของวันที่สาม วันเสาร์ที่สาม วันเสาร์ที่สิบอีกเด้อพะนี่ พอแล้วพี่น้องค่ะหมดละ จงไว้ให้เป็นดอกสักสองสามต้นก็พอแล้ว ได้หลายอยู่ค่ะ คุณ กองจุ่มกุ้มได้ถุงบักใหญ่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ละสวนก็เลย ตัดหญ้าแล้วหญ้าตั๊กแตน ดอกไม้ก็กำลังงามค่ะ นี่ละคุณยายอ้อยค่ะหญ้าตั๊กแตน ดอกกุหลาบ ผักกูด ผักกูดก็บ่ให้แพร่หลายเด้ หลกออกน้ำถอนออกพร้อม เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ยายตาสิไปหาเอาถุง ในรถแคมปิ้งบ้อง เย้ แม่ซาสกัด ในรถพ่อใหญ่กำลังงันเก็บของ อันนี้ก็อุปกรณ์ทำมาหากินยายตาเบ็ด อันทั้งในนั่นก็ของพ่อใหญ่ ห้องน้ำก็กลายเป็นห้องเก็บเบ็ด เก็บอุปกรณ์ เก็บ ปุ่นนะว่ามันล้านค่ะ ว่ามันเก่งเก่งตกเบ็ดนี่ หลายคัก ใช่ละค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ยายตาก็สิได้ ฮื้อเอาอัน ขันตรงขันตก ไปพร้อมมืออื่นมืออื่นสิเป็ดลงทันเสียวขันตกไปทิ่มไปเฮียนมัวพาเฮียนไอ้โบ แล้วก็มือขนของไปมันยังสิบ่ได้คนหลาย จังสิบ่นี่รถนั่นล่ะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า โชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ เด้พี่น้องผักหน้าบ้านก็เลยผักกาดเขียวปี อันเพราะว่าอั่นเมียบ้านตอนอันหลังปีใหม่ว่าหั้นเนาะอีแม่เสียเนาะ ยายบุรีเสีย ก็เลยไปรื้อห้องลาวเก็บห้องลาว ไปเห็นในผักอยู่สามถุง ผักอีตู่ถุงหนึ่ง ในผัก ฮีนกาดฮีนนี่แหละคือ แล้วก็ผักกาดเขียวปีนี่แหละพี่น้องแล้วมาหว่านไว้ หว่านใส่ต้นอันใต้ต้นแอปเปิลไว้ นี่ก็หญ้าตั๊กแตนหญ้าตั๊กแตนยายตาถอนออกซุ้มหนึ่งเด้อค่ะมันหลายโพด ก็ให้เหลือน้อยๆเพราะเป็นเพราะให้มันเท้าขึ้นแล้วก็เป็นดอกไม้ดีบ่ดีสิเด็ดออกหมดเนาะ บัดนี้อั่น อันนี้ก็ผักกาดผักกาดเขียวปีเนาะค่ะเนาะ ผักกาดเขียวปีแล้วนี่หว่านไว้ขึ้นผักกับผักซีอันซุ้มแปรไว้ก็กำลังงามพี่น้องค่ะ อันแปรไว้กำลังงามซุ้มนี้แม่นบ้านใหม่ ทางนี้ก็ ผักกาดเขียวปีก็ใส่กระคุนำ ผักกาดผักชีสุแนวค่ะกำลังสิขึ้น อันว่านก้อนก็ได้กินก็สิได้พอได้กินก้อนผักชีลาวเนาะ ผักชีหอม อันนี้ก็ ที่เราปลูกอันอีหยังก็ล่ะ ต้นผักกูดยายตาก็ขุดออกเนาะค่ะเนาะเอาไปปลูกไว้ป่า ขุดออกเอาไปปลูกไว้ป่าเจ้าของก็ได้ปลูกผักกิน เบี้ยง่ายตัวคือว่าน่ะ ปลูกไว้ก็กินบ่ปานใดแหมพี่น้อง มันเฮอแต่ตอนแรกซื่อๆพวกเนี้ย อันนี้คือกระเทียมโทนเด้อค่ะ นี่กันขึ้นอยู่ผู้เดียว ขึ้นท่วมเฮียนเลยนี่ ขึ้นท่วมบ้านเลย อันนี้ก็สะระแหน่ ทั้งนี้ดอกไม้ก็จงไว้คำเดียวถอนออกหมด ว่านผักไปก็สิแปรผักอีตู อันนี้มะเขือเทศ อันนี้ก็ผักกาดเขียวปีเดี๋ยวบ้านไว้ตัวที่หน่อย ที่ไม่เยอะ อันนี้ก็เฮียนน้อย เฮียนกระจกน้อย เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง พอได้ไว้อันผักไทย อึบนั่น พอได้ใบโหระพาใบกะเพรา เนี่ย ผักอีตู ใบกะเพราผักอีตูไทยหูจักผักอีตูไทยบ่พี่น้องยกมือขึ้นผู้ใดหูจักบ้านทุกข่อยเออสิคือคล้ายๆต้นนั้นใบกะเพราแต่ว่ากินเป็นกะเพราอยู่น้ำทงนะคะเนาะก็เอิ้นผักอีตูไทย หอมหอมโอ้เออแม่ลูกข่อย หอมคักเด้อค่ะขัวนกขัวหนูนี่กำลังอาพาเอาในมาตาบ้านเฮา อาพาเอาในมาตาบ้านเฮานางอัน นางเพาะไว้ก็ไปเอานางมาปลูก เจ้าของ มือบ่เย็นปานใด ต้นยังก็ยังต้นตายก็ตายเอาลงไป พอได้กินเนาะพี่น้องเบิ่งผักเบิ่งอันในผักอีตู อันว่านไว้แต่ตอนเดือนมีนาเนาะเอามาเพาะเอามาปลูกมันเป็นกระยับกระย่อย ก็เลยเอาในที่เหลืออันน่ะที่ของอีแม่เก็บไว้ เอามาว่านนี่กำลังขึ้นค่ะกำลังงามพี่น้องค่ะโหระพาคือกัน พอได้กินอยู่ดอก พอได้กินได้อยากเนาะค่ะเนาะ ยายไว้ทั่วเด้อมีดินอยู่ใส่ยอดลงหั่นค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็ผักกาดหินผักกาดเขียวปีผสมกัน อันนี้อันฝรั่งบางคนเพิ่นก็ว่าหญ้า ยายตาว่ามันงามยายตาก็เลยจงให้มันออกดอกกันให้มันดอกมันโลนก็จั่งสิหักออกจากผักเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยหักออกจากผัก